สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผม Tanny Akio กันอีกเช่นเคยนะครับ โดยวันนี้ผมก็จะมาสอนตัดต่อรูปกันอีกเช่นเดิม ก็รูปภาพในวันนี้ก็จะเป็นโปสเตอร์จากหนังเรื่อง Perfect Blue นะครับ เป็นแบบนี้เลยครับ ก็ผมก็ได้แรงบันดาลใจนะครับจากโปสเตอร์หนังเรื่องนี้นะครับ ซึ่งผมมองว่ามันก็สวยดีผมก็ลองมาตัดต่อให้ท่านผู้ชมดูว่ามันจะโอเคไหม โอเคครับเราก็ไปดูกันเลยดีกว่าครับ
ขั้นตอนแรกผมก็จะลองปรับแสงก่อนนะ เพราะว่าผมจะเตรียม ถ่ายรูปนะ ผมก็ทำการ ลดแสงขึ้นมาหน่อย แสงก็สว่างมากเกินไปไม่ได้นะ ผมก็ทำการหรี่แสงให้มันพอดี โอเค ผมว่า แสงสว่างเท่านี้ก็ โอเคแล้วแหละ ขั้นตอนที่2ก็คือ การจัดตำแหน่งกล้องนะ โอเค ผมก็จะวางตำแหน่งกล้องให้มัน โอเคที่สุดนะ มีเซ็ตผมด้วยเพื่อความหล่อนะครับ ลองใส่แว่นหน่อยแล้วกัน เท่เวล่ะ แต่ผมมองว่าแว่นมันตลกไป ผมว่าเปลี่ยนแว่นดีกว่า ผมว่าดูดีขึ้นมาหน่อย เป็นไงล่ะ แต่จะว่าไปมันก็มีแสงสะท้อนจากแว่นตานี่หว่า ถอดออกเถอะ สรุปแบบเดิมก็ดีอยู่แล้ว จะใส่แว่นตาให้มันเสียเวลาทำไมวะเนี่ย หลังจากที่วางตำแหน่งกล้องได้โอเค ก็ลองมาปรับแสงดีกว่า สว่างเกินไปก็ไม่ได้ ปรับลงมาหน่อย นี่ แต่ถ้าสว่างน้อยไปก็จะมืด มันก็ประชดเกิน ปรับความสว่างให้มันพอดีดีกว่า อันนี้สว่างเกินไป อันนี้ก็ดูมืดเกินไป ได้ละ หลังจากนั้นก็คือการเลือกฟิลเตอร์ในโทรศัพท์ หาที่มันโทนออกสว่างสว่างนิดนึง แล้วก็มืดๆนิดนึง โอเค กว่าจะถ่ายรูปได้นะครับ ก็ ปรับแสงแล้วก็ตั้งกล้อง ก็ใช้เวลาสักพักใหญ่นะครับ กว่าที่จะได้ถ่ายรูปออกมาให้ดูดีที่สุดนะครับ ผมเลือกที่จะปรับพื้นหลังให้ drop ลงนะ ให้ดูมืดๆ แล้วก็ตัวผมออกโทนแสงสว่างหน่อยนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปเลย โอเคครับ หลังจากที่เราได้ ทำการถ่ายรูปเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับ หลังจากนั้นผมก็ได้เข้าแอปพลิเคชัน picsart นะครับ ขั้นตอนเดิมครับ ผมก็เลือกเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ เลือกรูปที่ถ่ายไว้เมื่อกี้นะ นี่ฮะ อันนี้คือรูปภาพที่ผมได้ถ่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ทำการเลือกตรงเครื่องหมายเครื่องมือนะครับ แล้วก็กดไปที่ตัดรูป ให้มันเห็นแค่บริเวณ หน้าของเราก็พอนะครับ ประมาณนี้ โอเคครับ หลังจากนั้นผมก็ใส่เอฟเฟกต์ไป นั่นก็คือ เอฟเฟกต์ noise นะครับ เอาให้เป็น ภาพซ่าๆหน่อยฮะ ให้มันมีจุดๆหน่อยนะครับท่านผู้ชม ประมาณนี้ครับ แล้วผมก็กดเครื่องหมายถูกไป โอเคครับ หลังจากที่เรากดเครื่องหมายถูกแล้วนะครับ ผมก็เลือกหน้ากากตรงนี้นะครับ แล้วผมก็จะเลือกเป็นขอบ แล้วก็เราก็เลือกอันนี้นะครับ ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม กดเครื่องหมายถูกไปเลยครับ กดดาวน์โหลด ไปก่อน ครับ หลังจากที่เราได้ตัดรูปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ ทำการเพิ่มรูปภาพถ่ายนะครับ ตรงนี้เลย รูปต่อไปก็จะเป็นรูปนี้นะ โอเค เราก็ ทำการตัดออกนะครับ แล้วก็เราก็กดไปที่บุคคลนะครับ ระบบ AI จะประมวลผล แต่ว่ามันยัง ตัดให้เราไม่สมบูรณ์นะครับ เพราะว่ามันเป็น AI แล้วก็ทำการ ปรับแต่งอะไรนิดหน่อยนะครับ มันยังมีนี่อยู่ แล้วก็ตัดออกไป โอเคครับ หลังจากที่เราได้ตัดส่วนเกินออกเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับ ก็กดไปที่บันทึก มุมบนข้างขวาเลยนะครับ บันทึกเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็วางตำแหน่งให้เหมือนโปสเตอร์ต้นฉบับหน่อยนะ เอาประมาณนี้แล้วกัน โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปก็เลือกไปที่ เอฟเฟกต์ที่น่าจะใช้ที่สุดก็น่าจะเป็น ตัวนี้นะครับท่านผู้ชม เรารอให้มัน รีเซ็ตโปสอีฟิลเตอร์ก่อน เน็ตน่าจะช้า ผมก็จะใช้เป็น ฟิลเตอร์ตัวนี้นะครับท่านผู้ชม ประมาณนี้ ขั้นตอนต่อไป ก็กดไปที่เงานะฮะ ในโปสเตอร์หนังก็จะ เงามันออกจะชัดๆหน่อย ตำแหน่ง แนวตั้งออกสูงๆหน่อยครับ เงาก็จะอยู่ใกล้ๆกับตัวเราหน่อย ประมาณนี้ เอาใหม่ เอาใหม่ ความชัด ตำแหน่ง โอเคครับ ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม แล้วก็เราก็ใส่ข้อความลงไปนะครับ Perfect Blue โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปผมก็จะเลือกฟอนต์นะครับ ให้ ดูกับเข้ากับโปสเตอร์หนังหน่อยนะครับ โอเค ผมเลือกเป็นฟิลเตอร์นี้นะครับท่านผู้ชม แล้วก็ใส่ ข้อความอีกลงไปนะครับ พิมพ์เป็นชื่อตัวเองแล้วกัน ส่วนอันนี้ผมใส่เป็นปีหนังนะครับที่ออกฉายปี 1997 ไว้ ครับหลังจากนั้นผมก็กดไปที่สติกเกอร์นะครับ กดไปที่ บูทหรือเปล่าภาษาอังกฤษที่แปลว่าเลือดนะครับ ผมก็ <laughs> ไม่ได้เก่งอังกฤษเท่าไหร่ นั้นก็เราก็กดไปที่อันนี้นะ ผมเลือกเป็นตัวนี้แล้วกัน ใส่เลือดลงไปหน่อย โอเคครับ แล้วก็ใส่ได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดบันทึกไปเลย ครับ ก็ขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะครับ ก็ที่ผมทำคลิปสอนนะครับ ก็เพื่อที่จะสอนตัดต่อรูป ให้กับคนที่ชื่นชอบตัดต่อรูปแบบผมนะครับ ก็ถ้าเกิดผิดพลาดตรงไหน พูดผิดตรงไหนก็ กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชม สวัสดีครับ